สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับคุณครูปราบปรามบุรณะนะครับ หรือว่าครูโมนะครับ ในวิชานาฏศิลป์ไทยนะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องขององค์ประกอบนาฏศิลป์ไทยนะครับ ในการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะครับ ไม่ใช่แค่มีการรำอย่างเดียวครับ จะต้องมีองค์ประกอบต่างๆ เช่นนะครับ จังหวะ ผู้แสดงเสื้อผ้า หรือว่า ดนตรี ถ้าไม่มีดนตรีก็ไม่ นักเรียนจะชมการแสดงแบบรำไม่มีดนตรีไม่มีเสียงร้องก็ไม่ได้ เพราะนั้นทุกอย่างนะครับเป็นองค์ประกอบ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าองค์ประกอบนาฏศิลป์มีอะไรบ้างไปดูกันเลย องค์ประกอบนาฏศิลป์อันแรกคือลีลาท่าทาง หมายถึงการประดิษฐ์ท่าทางของการเยื่องกายให้สวยงามเกินธรรมชาติ และถูกต้องตามแบบแผน ทั้งนี้ยังมีความหมายถึงลีลาท่าทางที่แสดงให้เห็นถึงบทบาทของตัวละครนั้นๆอีกด้วย นั่นก็คือนะครับ 3. การขับร้องหมายถึงการขับร้องในบทเพลงที่ประพันธ์ขึ้น โดยเฉพาะ การขับร้องประพันธ์ประกอบละคร ผู้ขับร้องจะต้องให้สอดคล้องกับอารมณ์ของบทเพลง อันนี้เป็นการขับร้องนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องของละครนะครับ เดี๋ยวครูโมจะมีตัวอย่างให้ชม ในท้ายคลิปพร้อมอธิบายนะครับ ต่อไปดนตรีนะครับ ข้อที่ 4 หมายถึงดนตรีที่นะครับ และทำนอง ซึ่ง ทำนองเพลงนั้นจะต้องมีอิทธิพลต่อการถ่ายทอดอารมณ์ต่างๆ ไปสู่ผู้ชมเป็นอย่างดี ดนตรีก็มีองค์ประกอบที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง ถ้านักเรียนไปดูการแสดงนะครับ แล้วไม่มีดนตรี เราจะ รู้ได้ไงว่าเขารำเพลงอะไร แล้วเพลงนั้นเป็นจังหวะแบบไหน มีทำนองแบบไหน มีอารมณ์แบบไหนนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่แสดงนะครับ ก็จะต้องรู้ในเรื่องของดนตรีนะครับ จังหวะอีกด้วยนะครับถ้าเป็นนักแสดงนะครับ 5. เครื่องแต่งกาย หมายถึงเสื้อผ้าเครื่องประดับที่เหมาะสมกับชุดการแสดง หรือเหมาะสมกับบุคลิกของตัวละคร เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของเครื่องแต่งกายก็เป็นอีกหนึ่งนะครับที่สำคัญในการชมการแสดง เพราะว่าเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงยศถาบรรดาศักดิ์ของตัวละคร บ่งบอกถึงตัวละครนั้นๆ เช่นการแต่งกายของพระราม การแต่งกายของทศกัณฐ์ การแต่งกายของตัวพระตัวนาง มันจะมีความแตกต่างกัน เราต้องดูนะครับ เช่น ดูของ ลักษณะ หัวศีรษะหรือว่าสีของเครื่องแต่งกายก็มีความ จำเป็นเหมือนกันครับที่ต้องรู้ว่าการแต่งกายตัวนี้คืออะไรนะครับเพราะว่าการแต่งกายของนาฏศิลป์ไทยเนี่ยจะมีความเหมือนกันแต่จะมีความที่ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันมันจะมีความแตกต่างเล็กน้อยในของจุดจุดหนึ่งนะครับ อันต่อไปอุปกรณ์การแสดงนะครับข้อที่6หมายถึงสิ่งที่นำมาเสริมแต่งนะครับเพื่อให้การแสดงนั้นดูนะครับมีความสมบูรณ์มากขึ้น เช่นการแสดงระบำตะลิกิปัตก็ต้องมีพัดการแสดงเซิ้งแหย่ไข่มดแดงก็จะมีอุปกรณ์ตะกงตะกร้าอันนี้แหละนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้เรานะครับรู้และ เกิดความสวยงามนะครับในเรื่องของอุปกรณ์เกิดความสมบูรณ์แบบ ก็มีผลนะครับต่อการแสดงนาฏศิลป์ไทยเช่นกันนะครับอันที่7นะครับฉากเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการแสดงนาฏศิลป์ไทยโดยเฉพาะนะครับในเรื่องของการแสดงละครซึ่งจะทำให้การแสดงละครนั้นมีความสมบูรณ์แบบมากขึ้น แล้วก็ในเรื่องของการแสดงนาฏศิลป์ไทยเช่นกันนะครับทำไมฉากเป็นองค์ประกอบเพราะว่าฉากนั้นสะท้อนให้เห็นถึงนะครับ การแสดงชุดนั้นเช่นเราจะทำระบำนะครับสมมติ เซิร์งแย่ไข่มดแดง ครูโมบอกให้นักเรียน คิดค้นในเรื่องของฉากต่างๆมานักเรียนก็ต้องไปหาว่าแย่ไข่มดแดงมาอยู่ตรงไหนมันคืออะไรมันอยู่ตรงไหนนักเรียนก็ต้อง สร้างฉากขึ้นมาพอการแสดงมันมีฉากขึ้นทำให้คนดูเนี่ยนะครับเกิดความตื่นเต้นเกิดความว้าวแล้วก็ คล้อยตามกับการแสดงที่เราทำนะครับที่เราแสดง จากที่ครูโมได้กล่าวมาในข้างต้นในเรื่องขององค์ประกอบนาฏศิลป์นักเรียนพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่านาฏศิลป์นั้นมีหลายส่วนองค์ประกอบนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับครูโมมีคลิปวิดีโอนะครับเกี่ยวกับการแสดงมาให้นักเรียนชมนะครับพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
จาก ระบำ รำฟ้อน ทอดกร กรีดกราย ซ้ายขวา รายเรียง เคียงคม ระสมตา เลี้ยวไหล ไขว่คว้า เป็นท่าทาง สอนจังหวะ ประเท้า เคล้าคลอง เลี้ยวลอด สอดคล้อง ไปตามหว่าง วนเวียนเพียนหัน กั้นกลาง
นะครับ เมื่อเราดูวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเห็นนะครับในเรื่องขององค์ประกอบนาฏศิลป์ได้ชัดเจนนะครับ ในเรื่องของท่ารำนะครับ การแต่งกายตัวพระตัวนางนะครับ จะมีความแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ความสวยงามของท่ารำเพลงอีกอันหนึ่งนะครับ ที่ทำให้การแสดงนี้มีความตื่นตาตื่นใจนั่นคือฉากนะครับ ฉากเป็นองค์ประกอบที่ทำให้การแสดงสวยงามนะครับ เหมือนที่คุณมดได้กล่าวในข้างต้นนะครับ เดี๋ยวนะครับเราก็จะไปทำใบงานกันนะครับ วันนี้นะครับครูโมมีใบงานมาให้นักเรียนนะครับ นักเรียนเอาขึ้นมานะครับ แล้วก็ฟังครูโมอธิบายนะครับ คำชี้แจงนะครับ ให้นักเรียนวาดภาพ นะครับ ตามองค์ประกอบนาฏศิลป์ที่กำหนดให้ลงในช่องว่างให้ถูกต้อง นักเรียนไปดูการแสดงมา1ชุดการแสดงนะครับ แล้วก็ มันจะมีองค์ประกอบอยู่3อย่างที่ครูโมยกมาให้ดูนะครับ มีภาษาท่านาฏยศัพท์ แล้วก็อุปกรณ์การแสดง มาฟังกันนะครับ ภาษาท่า มีท่ารักท่าดีใจท่าเสียใจท่าร้องไห้ต่างๆให้เราดูแล้วก็เราเอาลงมาวาด ภาษาท่าให้เราวาดเป็นใบหน้าอีโมจิ ที่แสดงออกมา นาฏยศัพท์ให้เราวาด ที่เป็นจีบตั้งวงอะไรต่างๆส่วนอุปกรณ์การแสดงมีอะไรบ้างให้นักเรียนวาดลงไปนะครับที่เรารับชมมาบางอันอาจจะไม่มีอุปกรณ์ก็ได้นะครับแล้วก็ทำส่งให้เรียบร้อยนะครับ นะครับในการเรียนวิชานาฏศิลป์วันนี้นะครับก็ นะครับอย่าลืมทำงานส่งด้วยนะครับแล้วก็นักเรียนออกไปข้างนอกนะครับก็อย่าลืมใส่แมสนะครับแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับวิชานาฏศิลป์ก็ได้จบแล้วนะครับ ครูมดก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ